ความรู้สึกที่มันเป็นอะไรที่มันต้องห้ามเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
reverse psychology ที่ทำให้มนุษย์รู้สึกว่าปรารถนาและอยากได้ บางทีมือที่สามหรือชู้หน้าตาไม่ได้ดีเลย ไม่ได้สวยเลย ไม่ได้สูงส่งอะไรเลย แต่ว่ามันมันตื่นเต้นว่ะที่มันมีอุปสรรคอะนะผู้ชายเป็นเพศไล่ล่าถูกไหมพอเขารู้สึกว่ามันถูกปิดกั้นปุ๊บมึงคบกับนางนั่นไม่ได้โอ้โหมันรู้สึกว่าท้าทายเว้ยมันต้องคบว่ะคือไม่ดูเลยว่ามันดีไม่ดีแต่ว่ากูจะยิ่งวิ่งเข้าไปหา เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นหนึ่งในอุปสรรคมันยิ่งเป็นตัวเร้าให้เขาวิ่งเข้าหาเป้าหมายมากขึ้น แล้วก็ไอการที่มือที่สามเนี่ยเป็นทีมเดียวกับเขาง่ายเพราะอะไร เพราะ keep the secret ร่วมกันไง
อืม
การรู้สึกที่แบบว่าเอ้ยแชร์ secret ร่วมกัน ฉันมีอะไรกับเธอ เธออย่าไปบอกใครนะ เธอมีอะไรฉัน เธออย่าไปบอกใครนะ มันเป็น secret ที่จะทำให้เป็นทีมเดียวกัน เพราะนั้นมันจะเกิด trust ได้ง่าย พอมันเกิด trust ได้ง่ายปุ๊บ มันก็เหมือนกับโอ้ มันทั้งมี passion ตกหลุมรัก มี trust ด้วย มีอะไรก็ไปเล่าให้เมียน้อยฟังหมด มีอะไรไปเล่าให้ชู้ฟังหมด เราเป็นไงเราก็รู้สึกว่าโอ้โห
อืม
alone โมโห เดือดดาลต้องมาแก้นะครับด้วยคอร์สของเราอืม
ค่ะ มีคนถามว่า Deep Talk เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่ตอนเป็นแฟนกันเลยไหมดีมาก
แน่นอนแน่นอน
ใช้ได้ใช้ได้
ยิ่งดีเลยยิ่งดีเลยนะ ถ้าตั้งแต่เป็นเป็นแฟนเนี่ยเขาเรียกว่าสกรีนเลยบางที red flag เราไม่เห็น
เราไม่เห็นแต่พอ
หลายหลายเคสที่เราเจอบางทีอยู่กันมาเป็นสิบปีแล้วเพิ่งจะรู้อ๋อที่แท้มึงเป็นคนแบบนี้นี่เอง
ใช่ แต่พอ Deep Talk เราจะรู้เลยนะ
<laughs> เราจะสกรีนได้ตั้งแต่แรกอืม
มันเหมือนแบบมันเหมือนเราถามเขาอ้อมๆอ่ะคุณลองนึกนะเราเหมือนเราถามเขาอ้อมๆแบบฉลาดอ่ะว่าว่าเฮ้ยทัศนคติคุณเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณคิดยังไงเพราะคนเราเนี่ยคนเราพอมันตอบอะไรแบบอ้อมๆปุ๊บเขาจะไม่ทันระวังตัว
ใช่ใช่ อืม สบายใจ เขาจะสบายใจที่ตอบ
อ่า
และคำตอบมันจะใกล้เคียงความจริง
มันจะจริง อ่าอยากได้วิธีแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนนะแบบกระชับเลยเนี่ยเอาแบบแก้ไขด่วนๆเลยก็ต้องมา
อือฮึ
private coaching
ซึ่งมันจะมีทั้งแบบเป็นรายครั้งนะครับ แล้วก็เป็นโปรแกรม ถ้าเป็นโปรแกรมก็จะคุ้มกว่า จะมีรายสามเดือนรายหกเดือนนะครับ ซึ่งเราจะดูแลกันแบบต่อเนื่อง ซึ่งทำให้คุณแก้ปัญหาได้อย่างลงลึกนะเพราะว่าหลาย ๆ เคสเนี่ยบางทีปัญหาที่คุณเจอมามันเป็นแรมปีนะสิบปี สิบห้า ปีอย่างเงี้ย คุยกัน หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงเนี่ยบางทีเราอาจจะยังไม่สามารถเข้าใจถึงแก่นปัญหามันได้ครบถ้วน และหลายครั้งเนี่ยเล่าไม่ครบเหมือนกับยัง ไอ อาร์ ยู การที่ coaching กันมีระยะเวลาพวกนี้มันจะช่วยทำให้เราเข้าใจปัญหาได้ชัดเจนมากขึ้น
ให้แค่สามสิบเท่านั้นกดมาที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย